คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคข้าวผัดสวีดัตต้มยำนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะช่องป๋าปอนนะฮะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยวันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษมาอีกแล้วนะครับอ่ะไปดูกันเลย ก็โอเคนะวันนี้ผมก็พาทุนมาสิบห้าบาทนะครับทุกคนนะก็จะมาไล่เบสในทุนน้อยนะครับทุกคนเออ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามอีกแล้วนะครับทุกคนนะ <laughs> ภาคจนเจ็บคอเออคลิปไหนไม่ได้แม่งลบทิ้งเจ็บคอฟรีจริงๆ โอ้โหมาขยันฝากก็ด้วยนะสิบห้าบาท <coughs> ก็โอเคนะไม่ขอพูดเยอะนิวจูที่เจ็บคอมาแล้วเนี่ย <coughs> ของจริงนะครับใครที่สงสารอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะเจ็บคอมาแล้วแม่งทำไปสองสามรอบแล้วยังไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> คอนเทนต์เราต้องได้เออทำสิบรอบก็ต้องได้คอนเทนต์นะครับผมนะมา ก็ทุนสิบห้าบาทนะผมก็จะไปเบทหนึ่งบาทก่อนแล้วกันนะครับผม Lucky Neko นะลูกรักนะครับผมแมวนรก <laughs> คูณจังตังไม่จ่ายนะครับผม เอาเรื่องเลยไง ขอแม่งแล้วรายจ่ายเอ้ย scatter มาว่ะ แม่งแล้วรายรายจ่ายมันเอ้ยมาเป็นไงเอ้ยสวย หวานเจี๊ยบทุกคนรอบที่สามนะครับย้ำนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งมีดราม่าเฮ้ยเหี้ยทำรอบเดียวได้เลยเหรอบอกปอบ ไม่ได้นะวัยรุ่นนะ <coughs> ดูจากการเจ็บคอของผมด้วยแล้วกันนะว่าผมทำกี่คลิปแล้วว่ามันจะได้สักคลิปหนึ่งนะ แล้วอย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ใครอยากดูเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มานะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับนะ แล้วมันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ คูณเท่าไหร่วะนะคูณแปด เออสวยทิศมาก็ไป เจ็ดจุดสอง นะครับเบสบาทนะนี่เป็นไงไหลรัวด้วยนะประเด็น นี่ไหลยาวนะครับผมไม่รู้เอาเรื่อง เต็มข้อนะครับ big win เฉยไม่ใช่ big win รางวัลก้อนโตนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยเข้า bet หนึ่งบาทอย่างเขินเลยกูบักปอบ อ่าโอเคนะครับมาเคช่องสอง อ่ะแมวนรกมาอีกแล้วนะครับผมแมวมารัวๆนะครับนะ นี่เป็นไง เต็มข้อนะครับ <coughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เออสวย สวยใบพัดมาลูกปึ๊บปึ๊บอุ้ยสวยสวยว่าเบิ้มเบิ้มบึ๊บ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 อุ้ย แม่งใบพัดไม่มาว่ะวัยรุ่นเอออะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่ามาสวยกันเลยทีเดียวนะครับนะวัยรุ่นนะ อ่ะขออนุญาตกดหยุดเลยดีกว่านะผมขี้เกียจเสียเวลานะครับอ่ะโอเคเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเออโอเคอยู่ได้อยู่นะครับ อันแน่ เก้าสิบหมุนนะครับ โอ้โหน้ำตาจะไหล <laughs> เก้าสิบเก้า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะจากทุนสิบห้าบาทนะครับต้องเราต้องนึกด้วยว่าทุนแม่งสิบห้าบาทนะเออต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับทำไมมันได้น้อยจังเบสหนึ่งนะมันคิดดูดิ เออถ้าเบสสิบกูจะได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันนะเออ ถ้าเบสร้อยก็มือนึงอะเออยังแจ๋วปะล่ะ โอเคนะครับผมก็จะขยับไปเบสห้าแล้วกันนะครับผมนะมา หรือจะซื้อฟีเจอร์ดีวะ เออเอาไงดีวะเนี่ย มันก็น่าซื้อฟีเจอร์นะจริงๆนะ โอ้โหเป็นไงล่ะดูดสามรอบติด โอ้สี่รอบติดบักปอบเงยน่าจะซื้อฟีเจอร์เมื่อกี้โอ้เกินไปวะนะ ถ้าถึงถ้ามีถึงร้อยผมจะซื้อฟีเจอร์เลยจบเออไม่เจียวจ้าวแล้วหรือนะครับเมื่อกี้ถึงแล้วโอ้โหผมไม่ซื้อวะ โอ้โหมันเริ่มจะดูด โอ้ยหัวจะปวด ยังไงต่อดีวะเนี่ย เรียบร้อยเป็นไง แม่งว่าวขยันว่าวซะด้วยนะว่าวเยอะซะด้วยนะว้าวุ่นเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห เรียบร้อย ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอด เออไหลไป สวยขออีก โอ้ยดูไม่เงยวายมาช่วงสองแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฉย เอาดิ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 เรียบร้อยครับมาอีกแล้วสวยครับแมวจ๋า แมวจ๋าแมวจ๋ายังสวยนะครับผม เอาเรื่องของจริงว่ะวัยรุ่นมาดิ อ่ะโอเคนะครับทุนสิบห้าบาทนะครับย้ำกันอีกรอบนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะก็ไม่ขออะไรเยอะ อ่ะเป็นไงเราหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะสองร้อยกว่าซะด้วยนะครับนะเราก็ลุ้นกัน ลุ้นกันแบบเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวนะครับผมเออ อ่ะโอเคนะครับจากวันที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะไปดูกันต่อเลยนะวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับเหลืออีกสองหมุนนะวัยรุ่นนะก็เดี๋ยวจะลองซื้อฟีเจอร์หรือยังไงดีวะเนี่ยหรือจะไม่ไปต่อนะครับ อ่ะโอเค โอ้โห บักปลอบมึงนี่นะสิบหมุนนะครับเจาะกันมาที่สามเอ้ยสี่ร้อยสามสิบห้านะครับผม ก็ทุนสิบห้าบาทอะคิดเอานะครับบวกมาเท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบแม่งผมไม่ไปต่อดีกว่านะผมกลัวมันจะดูดเอาแต่ถ้าซื้อก็ซื้อได้นะสามร้อยเจ็ดสิบห้าในเบสห้านะ แต่โอเคตามนั้นนะครับเล่นตามสเต็ปนะพอได้นะครับผมไม่ได้เล่นเอารวยนะครับเนาะก็สิบห้าบาทแม่งบวกมาสี่ร้อยเก้าสิบอังกฤษเอานะครับนะก็โอเคนะสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผม